สวัสดีครับเพื่อนๆมาอัปเดตข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันต่อนะครับผมแอนโทนีครับส่งสัญญาณแล้วนะครับว่าการย้ายทีมอาจจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้โดยแอนโทนีครับกับเอเมอร์สันซันโตสเอเย่นของเขาได้โพสต์ ไอ จี นะครับชมเกมระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบลิเวอร์พูลเมื่อคืนที่ผ่านมาโดยแอนโทนีครับตกเป็นเป้าหมายในการเสริมทัพของแมนยูภายใต้การคุมทีมของเอริกเทนฮากโดยคาดว่าแอนโทนีนะครับจะมีค่าตัวมากกว่าร้อยล้านยูโรเลยทีเดียวล่าสุดนะครับเอเย่นของเขานี่ก็ทำให้แฟนแมนยูตื่นเต้นกันใหญ่เลยทีเดียวเมื่อเขาได้โพสต์นะครับศึกแดงเดือดลงสตอรี่ของเขาด้วยซึ่งทำให้แฟนบอลจำนวนหนึ่งครับอาจคาดว่าเป็นการส่งสัญญาณของการย้ายทีมที่จะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ทั้งนี้นะครับแมนยูเอาชนะลิเวอร์พูลได้สองประตูต่อหนึ่งจากประตูของจาดอนซานโชและมาคัตเลดฟอร์ดก่อนที่ลิเวอร์พูลครับจะตีไข่แตกมาได้หนึ่งลูกจากโมฮัมเหม็ดซาลาห์แมนยูนะครับตกเป็นข่าวอย่างหนักในการไล่ล่าแฟรงกี้เดยองโดยสื่ออังกฤษนะครับรายงานว่าแฟรงกี้เดยองครับยังคงเป็นเป้าหมายของแมนยูนั่นเองแม้จะบรรลุข้อตกลงของคาเซมิโร่แล้วแต่อย่างไรก็ตามครับตระกูลเกลเซอร์ยังคงสนับสนุนเพื่อให้เทนฮากได้ยกระดับทีมที่ดีขึ้นจึงพร้อมที่จะลงทุนซื้อนักเตะใหม่เข้ามาเสริมนั่นเองโดยตอนนี้ครับแมนยูพร้อมจับตาอีกสองเป้าหมายก็คือแอนโทนีรวมไปถึงโคดี้กักโปด้วยนะครับก็ต้องติดตามมันต่อไปนะผมอย่าลืมนะฮะกดไลค์ subscribe กดแชร์ให้ด้วย